ดีครับหยุดแล้วต้องเที่ยวแต่ว่าเป็นภาคเย็นนะครับ เราจะไปกิน Hot Pot Man กันนะครับ ที่สาขารังสิตไอ้ตรงกินซ่าอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันรอนานมาก ก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบเดี๋ยวรอดูว่าเราไปถึงที่นั่น กี่โมงแล้วจะได้กินกี่โมงนะจ๊ะ ไปเดินทาง สวัสดีจ้าตอนนี้เรามาถึง
ขอเชิญหมายเลข เอ สอง
Hot Pot Man แล้ว
สอง หนึ่ง ค่ะ
อันนั้น A สองสองหนึ่งใช่ไหม ของผม A สองเจ็ดเก้าเจ็ดแค่อย่างนานอ่ะ น่าจะนานจริงๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ก็คือมาแล้วอันนั้นคือไอติมเอาไว้ให้กินฟรีแล้วก็นั่งรอนะ เห็นคนไปตักกันอยู่ ก็ว่าจะไปตักเหมือนกัน
ขอเชิญหมายเลข
แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไง
เอ สอง
นะเพิ่ง A สองสองเองอะ
สอง สาม
ของเราอะนี่คือมาถึงตอนหกโมงสามนาทีนะครับ
ค่ะ
จะดูว่าจะได้กินตอนกี่โมงนะจ๊ะ ไปนั่งรอต่อไป กลับมาอีกแล้วตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งเพิ่งถึงคิวที่สองร้อยสามสิบหกไปกันต่อ มาอีกแล้วตอนนี้หกโมงห้าสิบถึง
สองสี่เก้าอยู่ไหมครับ สองสี่เก้าไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
คิวสองสี่เก้าแต่คิวสองสี่เก้าอยู่ผ่าน ผ่านรัวๆให้หมด
ขอเชิญหมายเลข
ไปกันต่อมาอีกรอบตอนนี้เรารอไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ กับคิวที่สองร้อยห้าสิบเก้านะ ของเราคิวที่สองเจ็ดสามก็เหลืออีกประมาณสิบสี่คิวนะครับ แต่ว่ามันก็ลันๆข้ามไปแหละไปรอกันต่อไปกันต่อ โอเค ตอนนี้รอมาชั่วโมงครึ่งแล้ว อีกสองคิวจะถึงของเรา ไปกันต่อโอเคตอนนี้เรามาถึงในร้านแล้วนะครับ อ้าวแบ่งจาน นี่กี่ราคา นี่ อ๋อ ถ้าซุปพวกนี้ก็บวกราคาไปอีก นี่นะ ซุปทองคำ ซุปแซ่บฮอตพอตซุปมะเขือเทศ ซุปกระดูกหมู ซุปไก่ ซุปหม่าล่า อืม ได้ครับ สแกนสั่งอาหารได้ แล้วก็สองเก้าเก้าอ่าเป๊ปซี่ครับ สามเก้าเก้านะครับ สี่เก้าเก้า ก็อันนี้เครื่องดื่ม ก็ไอติม อันนี้ที่กินคือราคานี้ ก็มีนี่ โคสันนอกสันคอสามชั้นเนื้อโคขุนเรียบปลานี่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  แล้วก็ เยอะอยู่เหมือนกันที่สำคัญคือนี่ เราจะกินกุ้ง แล้วก็ของทานเล่นอยู่นี่ มันฝรั่ง ประมาณนี้แล้วกัน ไปกินดีกว่า อันนี้มีน้ำจิ้มมาแล้ว น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มมาล่าเหรอ แล้วก็น้ำมันงากระเทียม แล้วก็พริก พริก อันนี้ของผมมาแล้วครับ เนื้อหนึ่ง แต่ก่อน แล้วก็เนื้อติดมันมั้ง อันนี้น่าจะน่องลายเหรอ แล้วก็สันคอ แล้วก็อะไรไม่ริบอายมั้ง ประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นซุปเห็ดกับซุป กระดูกหมู กินดีกว่า ไม่รีวิวแล้วกินดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเมนูที่ผม สั่งไปนะครับ เนี่ยเนื้อโคขุน ปอเปี๊ยะกุ้ง ปอเปี๊ยะกุ้ง เฟรนช์ฟราย น่องลายโคขุน เนื้อติดมัน เนื้อโคขุน เนื้อโคขุน สันคอ เนื้อขุน สัน ไอ้ไหนใบพาย อันนี้ของแฟน นี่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  เนี่ยกินแค่เนี้ยชีวิต เลยตั้งห้าสิบสี่นาทีนะ โอ้ ตายตายตาย ตอนนี้อิ่ม แต่ว่าเหลือเวลาอีกตั้งห้าสิบนาที เนี่ยดู กินไปแค่เท่าที่สั่งที่บอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เวลากินมันประมาณ ชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงสี่สิบห้านี่แหละ แต่ว่าน้ำจิ้มถั่วอร่อยดี ตอนนี้รอไอติม ไอติมดีนะ เป็นไอติมเนสเล่ ผมชอบไอติมเนสเล่ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ถึงหน้าเราจะมืด แต่ว่าตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกตั้ง สามสิบนาที โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปแบบมืดๆนะจ๊ะ ส่วนใครที่จะมากิน Hot Pot Man นะครับ แนะนำให้มา เอ่อ มาช่วงเช้า
ไม่จองคิวออนไลน์ได้
เออ จองคิวออนไลน์ก็ได้นั่นแหละ แต่ว่าสำหรับเรารอบนี้มาก็รอไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะ อร่อยนะ แล้วก็ไอติมดี น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มถั่วอร่อยมาก โอเคค่ะ เจอกันวันอยู่หน้า บ๊ายบาย มองไม่เห็นได้หรอกบาย
เปิดไฟยัง